ระเบิดทับแล้วว่าระเบิดน้ำก็ตามติดมันก็จะมีการยอมเรือคู่นี้ล่องน้ำแดงพญาชาละวันพญาชาละวันล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินในน้ำก็ไปจิตนาวาล้านนาน่านโฆษณาของอาจารย์อภัย9
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Nekphorn Channel นะครับ เช่นเคยครับวันนี้ครับมาชมการแข่งขัน เรือยาวนะครับหน้าวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ
ล้านโฆษณาเริ่มบนบี้ขยี้มาจะขึ้นมาฐานอาจารย์หนองวิสายาแล้วหัวเรือยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบหัวเรือยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากมายเลยนะหัวเรือเสมอกันอยู่ยังมองไม่ออกมองกันไม่ได้ว่า
วันนี้เป็นการแข่งขันแบบชิงถ้วยกันแล้วนะครับศึกแชมป์ชนแชมป์กันเลยนะครับ การแข่งขันจะดูเดือดเผ็ดมันยังไงก็เดี๋ยวเราคอยติดตาม ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่สำคัญครับอย่าลืมนะครับ
ใคร
กดติดตามแล้ว
นำใคร
เอาละครับเข้าสู่ทางตรงระยะเกือบ 300 เมตรดูที่ว่าร่องน้ำสีแดงพญา
กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ครั้งต่อๆไปนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ไปชมการแข่งขันกันเลยครับ
ชาละวันสิงห์เลียวหนึ่งเรือดีเรือดังของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรดูที่ว่าร่องน้ำสีน้ำเงินพิจิตรนาวาล้านนาน่านพิจิตรนาวาล้านนาน่านมีนามสกุลต่อท้ายด้วยว่า9
ไปกันเลยนะครับผม
ล้านโฆษณาเดียว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปไอ้เคกอทอพญาชลวันสิงห์เลียวหนึ่งกอทอได้ไปเลยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวแน่นอนเริ่มเพาะจะตามทันไม่ทันอีกประมาณ50 เมตรอีกประมาณ50 เมตรสุดท้ายตามทันไม่ทัน
ไม่ทันพญาชาละวันนะโก พิจิตรว่ายังไงเยอะมาประมาณชาละวันดีมาชาละวันดีมาชาละวันดีมา
เข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพิจิตรนาวาร้านนา9ร้านโฆษณาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง รับเที่ยว
ทันไม่ทันทันไม่ทันแม่แต่ถ้าเกิดลักษณะนี้ทำท่าจะเสียเปรียบครับเขาวงนาวาวิธีสปอร์ตทำท่าจะเสียเปรียบในเมื่อดูตามสายตาไหนขณะนี้เรือที่เขราง นครลำปางไอ้รถมาไอ้ม้าเหล็กจากจังหวัดลำปางมหาวิทยาลัยการศึกษาเอาละครับฉีกหนีมาแล้ว
เอาละครับ300 เมตรสุดท้ายจะอย่างนี้บอกว่าเอวังครับเสสังมังคลายาจามีครับในนามของบอกเขาวังสู้ไม่ได้ก็ไม่มีรู้ชนะครับบอกว่าเฮียกุยด้วยเฮียจ้าบอกว่าเอาแล้วเอาแล้วถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ครับเพราะว่าหมาจังหวัดพิจิตรนี่ไข่ไม่ไผ่ไข่ไม่ไผ่บอกว่าอนาคตไม่สดใสอนาคตไม่สดใสครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเห็นหลานคนบอกว่าไผ่แรงแสงนี่แล้วนี่แล้ว
ถือว่าถ้าหนีแบบนี้ก็สบายเขลางนะครับในเมื่อเขาวงนาวาวีทีสปอร์ตนั้นไม่สามารถที่จะไล่ตะคุบในนามเขลางนครได้ในเมื่อออกสตาร์ทมาประมาณ200 เมตรแรกนะเขลางนครจากจังหวัดลำปางก็ตีคุมมาโดยตลอดตีคุมมาโดยตลอดเขาวงนาวานั้นก็พยายามจะไล่เบียดแต่ไล่เบียดในนามเขลางนครก็ไม่ยอมให้เบียดครับและสุดท้ายเขลางนครจากจังหวัดลำปางก็หนีเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับเขลางนครจังหวัดลำปางเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
โอ้ยบินมาด้วยกันตะคู่เลยน้ำแตกกระจุยกระจายกันเป็นฟองฝอยด้วยกันตะคู่ลงน้ำแดงในน้ำของขวัญแสงเริ่มตีแรงแสงหนีมาเล็กน้อยที่ปานกลางว่าไงดูเจ้าแม่เราดูของลงน้ำไม่ว่าจะกลมน้ำกลมจ้าเริ่มยาวตามกระชากไล่บี้ขยี้มาไอ้หนุ่มเกียร์เดียวไอ้หนุ่มเกียร์เดียวไม่รู้ว่าเกียร์จะหลุดหรือเปล่าเริ่มบนบี้ขยี้มาจัดฐานเลยไม่ทันลงน้ำแดงติดเทอร์โบเกียร์แรงแสงหนีแล้วจ้า
เอาละครับทางบอลบรรยากาศขณะนี้คงไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าร่องน้ำสีแดงพันแสงเรือดังเรือดีของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนำมาบานมาเลย ร่องน้ำสีน้ำเงินเจ้าแม่ประดูทองพายตามมาพายตามมาจะทันหรือไม่ทัน
ถ้วยพระราชทานยาวใหญ่และก็ใหญ่ยาว55 ฝีพายบอกว่าอีกประมาณ100 เมตรสุดท้ายอีกประมาณ100 เมตรสุดท้ายเรือดีพันแสงจะป้องกันแชมป์จะป้องกันแชมป์เหลือไอ้หนุ่มเกียร์เดียวเหลือไอ้หนุ่มเกียร์เดียวเจ้าแม่ประดูทองหมายมั่นปั้นมือจะตามดูด้วยสายตาไม่น่าจะทันแล้ว
แล้วก็ปล่อยให้พันแสงพายแบบสบายอกสบายใจตีขวงพายพันแสงตะพันแกกันหักขวงพายของเขาเอาแล้วปล่อยให้พันแสงตีเข้าเส้นชัย ครับทำงานผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือพันแสงล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะพันแสงล่องน้ำแดงเป็นเรือชนะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายจะพายปิดสกอร์ได้หรือไม่ได้ทีมงานปุยเป่าเปียกเอาแล้วครับอยู่ในร่องอยู่ในร่องน้ำแดงอยู่ในร่องน้ำแดงครับทีมงานพิจิตรนาวาล้านนาล้านเก้าล้านโฆษณาโดยเฮียวุฒิใจหน่อยให้การสนับสนุนบ้านเรือยาวอู่โค้งไปดินบ้านเรือยาวอู่โค้งในเรือค่ายตาหวานชื่อว่าพญาชาละวันนายกคนนี้กรมในผายกรมในผายไล่จี้ไล่จี้ไล่ขยี้บีขึ้นมา
เอาแล้วครับถ้าอย่างนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับเพราะว่าเรือเที่ยวสามแข่งกันตั้งแต่เช้ายังไม่มีเที่ยวสามครับเที่ยวนี้ก็ไม่มีอีกแน่นอนครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าวิจิตรนาวา9 ล้านชนะหรือว่า9 ล้านคนน้ำไผ่แหลงแสงนี้คดีรอดปลอดภัยเมื่อเรือในน้ำของเรือดีมีคำนำหน้าว่าพญาชาละวันสิงห์โอของท่านนายกบุญมีแก้วกำปองบอกว่าเที่ยวนี้ก็เหมือนกับเที่ยวทางลาครับเสสังมังคลายาจามิและครับพี่น้อง
แล้ว ดูแล้วพิจิตรนาวาล้านนาด้านเก้าล้านโฆษณาครับในนามร่องน้ำแดงนะครับพายแดงแซงมาคงจะไม่มีปัญหาครับในการพายชิงชนะเลิศชิงที่สามครับชิงที่สามประเภทกอชิงที่สามประเภทกอครับพิจิตรล้านนา9ล้านโฆษณาครับหนีเข้าเส้นชัยไปได้ทั้งสองเที่ยวครับ
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำแดงครับจิตนาวา9ร้านโฆษณาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง รับเที่ยวนี้
แล้วจะเที่ยวนี้เรามาดูเรือยาวใหญ่ประเภทกองสองจากนครทั้งสองจังหวัดดูด้วยว่าจังหวัดนครพนมก็คือสอนอภัยวาดวีทีสปอร์ตของท่านสสวิชาที่กระโทกจะทำได้หรือไม่แต่ว่าแม่ไอ้โขงเอกนาวาจากอำเภอสามพรานวัดหอมเกตจังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะว่าเหลือลูกแม่น้ำโขงเอาแม่น้ำท่าจีนมาเจอกันแม่น้ำตาแล้วเอาวัดท่าหลวงแม่โขงนั้นสนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเที่ยวนี้แม่โขงจะบดจะเบียดจะเบียดจะตีจะขยี้ได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดึงให้เต็มข้อล้อกันให้เต็มแรงพ่อแม่ให้มาเท่าไหร่ใส่กันเต็มที่แล้วไม่ลงน้ำลงน้ำแดงในน้ำของสอนผายวาดสอนไปวาดใส่เสื้อดำจำได้ลงน้ำเงินในน้ำของแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาตั้งหลักตั้งลำตั้งเหลี่ยมได้แล้วมาน้ำเป็นฟองไฟปุ๊บเลยลงน้ำลง น้ำน้ำเงินในนามของแม่โขงแม่โขงบินแล้
เอาละครับสไลด์โค้งด้วยกันทั้งสองลำในเมื่อทีมงานล่องน้ำสีน้ำเงินแม่โขงแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวายังหนีอยู่นครปฐมยังหนีดูได้ว่าร่องน้ำสีแดงสอนไพว่ามีนามสกุลต่อท้ายด้วยว่าวีทีสปอร์ตวีทีสปอร์ตจะตามทันไม่ทัน
ว
ไม่รู้ดูด้วยสายตาบอกว่าพี่เอ๋ท่าสะอาดจะควงพายแต่ควงพายไม่ได้บอกว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสอนไปว่าไล่กอดคอยังไม่ยอมรู้ตัวว่าเป็นลมนี่อีกแล้วครับโชว์แล้วโชว์แล้วในนามทีมเรือแม่โขงเอกนาวาเอ๋ท่าสะอาดควงพายโชว์มาแล้ว
เอาละพวงพายโชว์ให้ไม่ดีจะไปล่อหัวคนพายก็แม่โขงเอกตะวาสีมาสอนไพว่าก็พยายามจี้มาตีแล้วจะทันไม่ทันแล้วก็ปล่อยให้แม่โขงเอกตะวาหนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
มาแล้วเว้ยได้ใจใจกับบ้านล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงนานนาทีวัฒนรเป็นการพายชิงชนะเลิศประเภทเรือกอสองร่องน้ำเงินพรพิชิตสิงห์สวัยนาวาพายบนพายเบียดต่างคนต่างพายมองตามสายตานานนาทีระเบิดน้ำมาก่อนระเบิดน้ำมาก่อนระเบิดน้ำมาก่อนจะได้รอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำตรงนี้ไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่เตะแลกกันมากระแทกไปพายสู้กระแทกไปพายสู้ดูสิว่าใครอยู่ใครไป
โอ้นี่เป็นการพายเรือวัดด้วยกันทั้งคู่ระหว่างเรือดีไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันเรือดีนานนาทีเรือดีวัดทะเลาะเรือดีวัดทะเลาะทีมงานโบโบควายไทยอยู่ในร่องน้ำแดงกับตันแอมอเมริกาด้วยดูที่ว่าเรือร่องน้ำน้ำเงินเรือเสียช้างเสียช้างเสียช้างพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาพายมาในร่องน้ำน้ำเงินพายมาในร่องน้ำน้ำเงินกำลังจะพายผ่านป้าย PPN Book ป้าย PN Book ดูสิว่าเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครบนใครไป
เอาละครับว่าแล้วบอกว่าทำไมไม่สู้ไม่รู้ชนะครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดง FC ตลอดต้องกินแล้วว่าเรือตลอดไล่บทไล่บี้ไล่กันยี่เจอกับใครไม่เจอหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อวิจิตรโกสิงห์สวัยนาวาไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้พยายามเปิดใบพายพยายามเปิดใบพายล่องน้ำเหมือนกันเรือหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อสวัยหลวงพ่อเรือนำแล้วหลวงพ่อเรือนำแล้วกอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วนานนาทีมีนักธรรมวินนาวาเคยฉากกันมาแล้วระหว่างหลวงพ่อดำกับหลวงพ่อไหวที่วัดดานแต่เที่ยวนี้ตัวเรือเดียวกันหลวงพ่อสวัยหนีออกมาก่อนหลวงพ่อสวัยหนีออกมาก่อนเรือดีท้าล่อท้าล่อนำนานนาทีไล่บี้ทันไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันครับดูระยะนี้ว่าแล้วในนามของหน้านาทีร่องน้ำแดงครับก็ไปไม่ไหวครับหายใจไม่ทันครับวางใบพายปล่อยให้ทีมงานของพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาครับโรยลำเข้าเส้นชัยไป
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ทีผายกันแบบอย่างนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านบอกว่าชมแล้วสะใจได้อารมณ์บอกว่ากดช่อง5กดช่อง5เจอเขาวงนาวาวีทีตะบอร่องน้ำแดงเป็นการพายชิ้นที่3เรือยาวกลางประเภทกอร่องน้
เงินเขลางนครนครลำปางเมืองรถมาเรือกาฬสินธุ์กับเรือลำปางไล่บทไล่เบียดกันมามองตามสายตาเสียกุยเจ๊เจี๊ยบไล่บทไล่พี่แต่มองอีกทีอะไรเขลางนครเขลางนครนครลำปางผายแรงแสงนำมาแสงนำมาร่องน้ำแดงไปยังไงเรือเมืองน้ำนำเขาวงนาวาวีทีสปอร์ตบอกได้เลยว่าไล่ตามมาจะตามทันหรือไม่ทัน
โอ้นี้ต้องติดตามตามติดครับใครจะมีอาวุธหนักชนิดที่เรียกว่าเป็นปั้นจันโป่งเดี๋ยวจอดล่องน้ำแดงเขาวงนาวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ให้การสนับสนุนโดยวีทีสปอร์ตสทวิชาที่กระโทกจากตลาดโคราชอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนร่องน้ำน้ำเงินเรือดีเขลางนครเรือดีเขลางนครจากจังหวัดลำปางล่องเหลืองเริ่มน้ำสไลด์ของด้วยกันทั้งคู่ผายกู้ใครดีใครอยู่ใครปลอดใครไป
เอาละครับ300 เมตรสุดท้ายพ่อแม่ให้มาใส่จะพิกันนอหัวตาหลวงบอกว่าลำหลวงอย่างนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเหลือดีเหลือดีเขาวงนาวาเที่ยวนี้ทำตามปอแปะปอแปะปอแปะเหหลานนครไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้พยายามกดไปพายพยายามกดไปพายเอาละว่าไอ้หนุ่มละมะไอ้หนุ่มละมะเหลานครบอกว่าพายแรงแจ็คนี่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 
ว่าแล้วไอ้หนุ่มจากเมืองรถม้าพายหนีนำหน้าออกมาก่อนครับเสียกุยเที่ยวนี้จะลุยแหลกแต่จะแลกไหวไม่ไหวเริ่มถอดใจเริ่มถอดใจแล้วครับสำหรับเสียกุยครับในนามเขาวงนาวาครับเพราะว่าไอ้หนุ่มเมืองรถม้าเขลางนคร พายลอยหน้านำมาแล้ว
ก็ถือว่าเที่ยวนี้ครับ ยัดกันมาเต็มที่ฟี่กันมาเต็มร้อยครับเขลางนครครับร่องน้ำน้ำเงินครับก็หนีเข้า เส้นชัยมาในช่วงสุดท้ายครับ
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับเขลางนครจังหวัดลำปางเป็นเรือชนะเขลางนคร จังหวัดลำปางเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับเรือที่พาย
ไม่มีใครยอมใครในการพายชิงถ้วยพระราชทานถ้วยใหญ่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือราชชนะหวีไถใส่เต็มที่ร่องน้ำในเรือพันแสงแชมป์เก่าเมื่อปีกายต่างคนต่างพายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเวียนเรือจังหวัดพิจิตรอยู่ร่องน้ำเงินบนยางขวดเกลือสจอ่อนมยมสุวรรณทรัพย์พายแรงจะแสงหนีมาก่อนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือตกที่นั่งลำบากเลยติดดาบปลายปืนติดดาบปลายปืนจะแทงได้ไม่ได้จะแทงได้ไม่ได้พันแสงหนีหนีแล้วจ้า
เอาละครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือพายแล้วดูสิว่าเที่ยวนี้เรือดีเจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือในร่องน้ำแดงจะขอแซงพันแสงแต่พันแสงไม่แชมป์เก่าจะรักษาแชมป์ไว้ได้ไม่ได้จะรักษาแชมป์ไว้ได้ไม่ได้ในเมื่ออยู่ตามสายตาเรือดีเรือดีเรือดีพันเอ๋ยพันแสงร่องเหลืองล้ำน้ำหน้าดูสิว่าเจ้าแม่ประดูทองผู้กองโบจะไล่บีขี่ทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้ว300 เมตรสุดท้ายเอาละไว้ฤดูเกียร์เดียวฤดูเกียร์เดียวที่นี้บอกว่าลูกตัวไม่ลองไม่หยุดไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เจอใครไม่เจอเจอพันแสงพันแสงไปแรงแสงดีดีรับมาไปเมื่อแม่สาวแก้มเรือทหารเรือล่องน้ำแดงทหารเรือล่องน้ำแดงกอดได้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 จะแซงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ทหารเรือจะเบื่อล้างก่อนหรือไม่ครับพยายามกดใบพายไล่เบียดขึ้นมาพยายามกดใบพายไล่เบียดขึ้นมาเอาละเว้ยเสียงเริ่มกลับมาแล้วชายเย็นอเมซอนเริ่มออกฤทธิ์ด้วยเอาละครับมาดูไล่เบียดขึ้นมา มาดูไล่เบียดกันมาพันแสงหนีมาดูเบียดแล้วเว้ย
ระยะสุดท้ายไปเป้ระยะสุดท้ายไปเป้พันแสงยังหนีอยู่มาดูตามดิตามดิครับมาดูตามดิพันแสงหนีพันแสงหนีมาดูพี่มาดูพี่เข้า เส้นชัย
นิดเดียวครับนิดเดียวโอ้สุดยอดครับ นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับตัดสินครับ
และคู่ต่อ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าครับตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับพันแสงเป็นเรือชนะพันแสงเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
และคู่
แล้วจากเที่ยวนี้เสียอยู่จะทำให้มีน้ำสามได้หมอไม่หนอลองน้ำสีน้ำเงินในน้ำละขังแปดกับอภิชาติฟาร์มดูที่ว่าตีกระจุยกระจายมาแบบนี้ดูละขังแปดของหลวงพี่ต้นหรือว่าท่านพระครูต้นผู้ช่วยเจ้าว่าหัวละขังโคติตารามละขังแปดเอาละพี่เป้พี่เป้ในหัวพี่เป้ในหัวจะคล้องไว้แต่ว่าพี่ปืนในท้ายยังไม่เปิดพี่ปืนในท้ายยังไม่เปิดเริ่มเปิดเริ่มเปิดเธอแบบนี้ดูด้วยละขังแปดอภิชาติฟาร์มเสียอยู่บอกว่าหนีแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
มองด้วยสายตาและล่องน้ำน้ำเงินในน้ำของระฆังระฆังดังเงงานระฆังแปดอภิชาติฟาร์มเริ่มตีแรงแซงหนีมาเล็กน้อยที่ปานกลางระฆังแปดธรรมดาธรรมดาเริ่มบนบี้ขยี้มาจะขึ้นแล้วขึ้นมาทันไม่ทันแล้วขึ้นมาทันไม่ทันล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงินในน้ำของระฆังแปดอภิชาติฟาร์มติดเทอร์โบคุมกระตกตีแรงแซงหนีแล้
เอาละครับทีมกระโดดเยอะพยายามผายคุมเชิงมาก็คือร่องน้ำสีน้ำเงินระฆังแปดอภิชาติฟาร์มผายคุมมาเนื่องจากเที่ยวแรกและคว้าชัยไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ระฆังแปดระฆังแปดธรรมดาจะทำได้ไม่ได้จะทำได้ไม่ได้เข้าสู่ทางตรง300
ว
เมตรสุดท้ายระฆังแปดอภิชาติฟาร์มตีมาแล้ว
หนีมาแบบนี้ชนิดที่ว่าตีก็คุมเชิงเรือดีไม่ธรรมดาระฆังแปดอภิชาติฝาบอกว่าฝามไก่กับไก่ไข่ไก่ไข่แปดริ้วไก่ไข่แปดริ้วล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินระฆังแปดอภิชาติฟาร์มตีฉีกหนีมาตีชนิดที่ว่าดูด้วยสายตาก็เกาะคุมเชิงสภาเรือดีไม่ธรรมดาระฆังแปดพระครูต้นไล่กอดคอกันมาประมาณ100 เมตรสุดท้าย
เอาละ100 เมตรสุดท้ายว่ายังไงพี่ปืนยังไม่เปิดพี่เป้ก็ยังไม่คลอดดูว่าน่าจะรู้อกรู้ใจปล่อยให้อภิชาติฟาร์มผ่านให้แบบสบายเริ่ม speed เริ่ม speed อภิชาติฟาร์มตีเข้า
เส้นชัย
กรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับระฆังแปดอภิชาติฟาร์มเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ต่อไปเขรางที่สปอร์ตนครพนมไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างพายกันมาเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายปีหน้าว่ากันใหม่ว่ากันใหม่รักษาสุขภาพให้ดีจะได้มาเจอกันที่หน้าวัดท่าหลวงนะจ๊ะจะบอกให้
คู่นี้เป็นคู่ปิดสนามปิดกล่องเรือเก่งในรายการล่องน้ำแดงแม่โขงเอกนาวาล่องน้ำน้ำเงินสอนไผ่วายวีทีสปอร์ตบทเที่ยวนี้เจอกันใหม่ปีหน้า 2567ครับดูซิว่าร่องน้ำแดงแม่โขงเอกนาวาเที่ยวแรกสามารถเอาชนะไปได้แล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ไปเที่ยวสลับกับสายน้ำกับสอนพายว่านวีทีสปอร์ตไล่ก่อนไล่ปั้มไล่อัดสู้กันอยู่กลางลำน้ำหน้านาวัดพระหลวงพระอารามหลวงปีนี้ขอลาปีหน้าข้าจะมาใหม่นะจ๊ะจะบอกให้
เอาละครับก่อนจะลาขอทำสัญญากันหน่อยครับว่าปีหน้าจะหาเวลาพบกันครับปีนี้ชั่วโมงรักมีเวลา2ครั้งครับ2 วันครับอยู่ด้วยกัน2 วันเหมือนมีเวลานิดเดียวครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเดือนนี้มีคำนำหน้าว่าแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาก็สอนภายว่าเรือดีเรือดีบอกว่าไอ้ลูกเขาเดียวไอ้ลูกเขาเดียวสอนภายว่าสอนภายว่าไล่หมดไล่วิ่งไล่ขยี้ไล่ขยี้ไล่ขยี้จะกอดได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ระยะเหลืออีกประมาณ100 เมตรสุดท้ายไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผครับแม่โขงเอกนาวาร่องน้ำแดงนั้นพายแดงแซงมานามนมมานำมาบานเบ้อเร่อเธอครับคงไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากนี้และคงจะไม่มีคู่ต่อไปแล้วครับคู่นี้เป็นคู่ปิดกองเรือเก่งสนามวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรในปีนี้ครับในนามแม่โขงเอกนาวาก็หนีเข้า เส้น ชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำแดงครับแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะแม่โขงเอกนาวาเป็นเรือชนะครับพี่น้องครับเรือยาวใหญ่พันแสง เทเรือยาวกลางเทพวัชรวิทย์เรือยาวเล็กพันแสงครับไปลอยลำหน้ากองอำนวยการเลยครับเรือภายในสิงห์ลำนังครับเรือยาวใหญ่โบราณพญาชาละวันครับเรือทั้ง5ลำครับบรรจุฝีพายแล้วนำเรือไปลอยลำหน้ากองอำนวยการตรงที่พันแสงอยู่นะครับก็มีพันแสงใหญ่เทพวัชรวิทย์ยาวกลางพันแสง30ไปพายสิงห์ลำนังครับ30ภายในพญาชาละวันครับเรือโบราณครับพี่น้องครับไปลอยลำเลยครับ